วันนี้พาลูกไปเที่ยวคาเฟ่มา คาเฟ่จริงๆแหละ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นหรือว่าสวนสนุกที่ไหนนะ ที่นี่คือบ้านต้นกล้าคาเฟ่ศรีนครินทร์ ยี่สิบสี่ เป็นคาเฟ่ที่สร้างมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลยนะ ใครมีลูกเนี่ยแนะนำที่นี่เลย เพราะว่าเขามีสนามเด็กเล่นทั้งในร่มและกลางแจ้งแบบนี้ ของเล่นไม่ได้มีกระจุ๋มหยุมเดียวนะ มีเยอะมากๆเลย ที่นี่เขามีสระน้ำให้เด็กได้เล่นแช่ตัวกันด้วยนะ เรียกได้ว่ามัดรวมมาครบจริงๆ ทั้งปีนป่าย เล่นทราย สระน้ำอยู่ที่นี่ได้ไม่มีเบื่อหรืองอแงเลย แถมยังมีห้องน้ำให้อาบน้ำเปลี่ยนชุดหนีร้อนเข้ามาเล่นในโซน indoor ได้เลย แอร์ฉ่ำมาก เล่นเสร็จแล้วหิวอาหารก็สั่งได้เลยที่นี่รสชาติถูกปากเด็กๆแน่นอน ใครยังไม่มีแผนไปไหน เก็บบ้านต้นกล้าคาเฟ่ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับวันหยุดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ให้ด้วย แล้วจะพาไปเที่ยวบ่อยๆค่ะ